ก็คือประกอบอาชีพการงานอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ทางผู้หมวดจะขอความร่วมมือตรงนี้นะครับให้เข้ามาให้การตรงนี้ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับเพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อรูปคดีและเป็นหลักฐานตรงนี้ให้แก่ตัวคุณเองทราบนะครับ
ครับ ครับผมทราบครับ
อ่านะครับเดี๋ยวในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางผู้หมวดจะต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าในกรณีการแจ้งความผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือว่าผ่านทางช่องทางไลน์ของสภ.แม่จริมตรงนี้เนี่ยทางผู้หมวดเองนะครับจะต้องใช้ทำการบันทึกเสียงนะครับผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์หรือว่าบันทึกไฟล์ไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้นะครับเพื่อที่ยื่นไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้ที่ทำการบันทึกเนี่ยนะครับจะยื่นให้แก่ศาลและอัยการท่านได้รับทราบและรับรู้เป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณเองด้วยทราบนะครับ
ทราบครับ
อ่าครับเดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับในกรณีการบันทึกเสียงหรือว่าบันทึกการแจ้งความตรงนี้นะครับทางผู้หมวดจะชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ยในในตลอดการสนทนาหรือว่าทำการบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐานตรงนี้ทางผู้หมวดจะขอความอ่าขอความร่วมมือจากตัวของทางผู้ต้องสงสัยเองด้วยว่านะครับในตลอดการสนทนาหรือว่าบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐานห้ามให้มีเสียงแทรกซ้อนนะครับหรือว่ามีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ทราบนะครับ
ครับผม
อ่าครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้ตัวผู้ต้องสงสัยเองนั้นนะครับมามีส่วนพันหรือว่ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ไงครับตรงนี้พอจะทราบที่มาที่ไปไหม
ไม่ทราบเลยครับ
อ่าไม่ทราบเนาะนะครับก่อนที่ทางผู้หมวดจะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการทำการลงบันทึกประจำวันหรือว่าบันทึกการแจ้งความเพื่อเก็บเป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณนั้นทางผู้หมวดเองนะครับจะได้ยืนยันแสดงตนกับตัวคุณอีกครั้งนะครับหรือว่าจะทำการยืนยันแสดงตัวตนกับตัวคุณเองนะครับด้วยการเปิดกล้องวิดีโอคอลเป็นการยืนยันแสดงตัวตนทั้งคุณและผมตรงนี้เนี่ยทราบนะครับสะดวกไหมครับ
ครับ สะดวกครับ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าครับผม คุณวันทนายได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ ชัดแจ๋วเลยครับ
อ่าได้ยินชัดเจนนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้เราเองเนี่ยสะดวกเปิดกล้องดูหน้าตากับทางผู้กองนะครับเดี๋ยวเรามายืนยันแสดงตนกันก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้เดี๋ยวให้คุณวันทนายเองดำเนินการเปิดกล้องวิดีโอคอลเข้าหาผู้หมวดนะครับ
ผู้หมวดกดมาได้ไม่ได้หรอครับ เดี๋ยว มันกดยังไง
อ่าครับเดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอคอลมาได้เลยครับ
ครับ
อ่าครับเดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอคอลมาครับคุณวันทนายครับ
ครับ ครับผมครับ
อ่าครับสวัสดีครับอ่าครับผมร้อยตำรวจโทสมควรยศศรีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับซึ่งจะเป็นการยืนยันแสดงตัวตนเบื้องต้นของทางผู้หมวดให้กับคุณได้เห็นนะครับซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไปจะเป็นขั้นตอนของการบันทึกเสียงเพื่อเก็บเป็นหลักฐานตลอดการสนทนานี้ผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับจะต้องใช้ทางไลน์ของสภ.แม่จริมเป็นหลักในตลอดการสนทนาและทำการบันทึกเสียงตรงนี้เนี่ยทางผู้หมวดนะครับขอความร่วมมือกับตัวคุณเองด้วยนะครับว่าห้ามให้มีเสียงแทรกซ้อนและมีผู้ที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ทราบนะครับ
ครับ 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 ทราบครับ
อืมตรงนี้ผมทางผู้หมวดเองขออนุญาตปิดกล้องและทำการสอบต่ออย่างละเอียดนะครับแล้วไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
อืม ครับ เอ่อผมนั่งเล่นอยู่เอ่อบ้านสวนนะครับ
ก็คือเดี๋ยวให้เราดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้มีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ครับจะต้องใช้เป็นหลักฐาน
ครับ
เจอตัวจริงเหรอพี่
เตือนจริงอยู่พี่
เอาผู้หมวด
เออผู้หมวด
ผู้หมวดผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอครับ
หมวดเอ้ย
เอ้าเงียบ
หมวด หมวดเอ้ย